บันไดทางลงตรงนี้เป็นโค้งโค้ง เออเวลามีแสงก็สวยเหมือนกันนะ วิว เสียงร้องบรรยากาศ โอ้ลมเย็นสบาย เฮ้ย ระวังลื่นเหยียบน้ำระวังนะคะ มองตรงนี้หน่อยเช มีเสียงรถอยู่ด้านไกลทางโน้นนะ อยากกลับบ้านพักดูวิวทางนี้ดีกว่า ตรงนั้นแดดแรงแล้ว อืม ลงไปข้างล่างสวยตอนถ่ายดอกไม้ อันนี้ก็เหลืองแล้ว ก็เป็นธรรมชาตินะ ลมเย็นสบายครับ มันอยู่ห้องแอร์ตลอดเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ องศา อยู่ประมาณนี้นะ สวยดีครับ